ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางช่อง 13 สยามไทย ทางเพจ 13 สยามไทย สถานีข่าว และทางออนไลน์ 13 Live TV วันนี้มีข่าวอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันค่ะ
เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม เจ้าหน้าที่กรมการปกครอง ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบ่อนการพนันภายในประชาสงเคราะห์ซอย 8 ย่านดินแดง กรุงเทพมหานคร โดยนายรณรงค์ทิพย์สิริ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ ศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครอง สำนักการตรวจสอบและนิติการ กรมการปกครอง เปิดเผยว่าปฏิบัติการครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้เฝ้าสังเกตการณ์มาตั้งแต่ปี 2563 หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ ว่ามีการลักลอบเล่นบ่อนการพนัน จนในช่วงปลายปี 2565 จึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้น สามารถจับกุมผู้กระทำผิดมากกว่า 50 คน เบื้องต้นขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลตรวจสอบ ผู้ครอบครองอาคารเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมาย สำหรับผู้กระทำผิดเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปบันทึกจับกุมที่สถานีตำรวจนครบาลดินแดง พร้อมแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย สำหรับอาคารแห่งนี้พบว่าแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกเปิดเป็นโต๊ะสนุกอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้าประตูหลัก และส่วนที่2อยู่ในชั้นตัวอาคาร ส่วนบริเวณด้านหน้าอาคารติดริมถนนประชาสงเคราะห์มองเห็นได้จากริมถนน
คือเรื่องบ่อนใครเนี่ยเราไม่ทราบเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่าลักษณะของการเล่นเนี่ยมันคล้ายกันกับบ่อนที่เพิ่งเคยไปจับมานะครับทั้งที่เชียงใหม่กับที่ร่มเกล้านะครับแต่เรายังไม่ยืนยันว่าเจ้าของจริงๆเป็นใครแต่อาจจะมีการทำแล้วก็เหมือนกับให้คนอื่นมาเช่าช่วงอีกทีก็ได้นะครับตอนนี้เรายังไม่ทราบเพราะว่าตัวพวกเจ้ามือทั้งหลายเนี่ยไม่เหมือนกับที่เราจับที่ร่มเกล้าที่ร่มเกล้านี่ชัดเจนครับเขาเป็นเจ้าของกันเองเพราะว่ามีเรียกว่าไงมียูนิฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าเจ้าของบ่อนเนี่ยมาทำเองเลยน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการเช่าช่วงต่อ
เอาล่ะที่เช่าช่วงขออนุญาตที่เช่าช่วงอยู่ตอนนี้ครับตึกเนี้ยเป็นชื่อของใครอะไรยังไงทำธุรกิจ
ยังไม่ทราบเลยครับตอนนี้เรายังไม่ทราบนะครับเพิ่งเข้ามาแต่เป็นโต๊ะสนุกเกอร์เก่านะครับ เดี๋ยวคงต้องประสานทางตำรวจท้องที่นะครับที่เขาอยู่ใกล้ๆนะครับให้เขาช่วยตรวจสอบอีกทีนะครับว่ามันเป็นของใคร
แต่การที่จะเปิดแต่ลักษณะแบบนี้ได้โดยเฉพาะใจกลางเมืองแบบนี้ได้ คาดนะครับว่าอาจคนที่อยู่เบื้องหลังน่าจะประมาณหนึ่งเลยไหมฮะน่าจะไม่ธรรม็ดาแล้วฮะ
ก ไม่ธรรมดาแน่นอนครับลงมาเปิดใจกลางกรุงเทพได้แล้วที่สำคัญคือเมื่อสัก4 วันที่แล้วเพิ่งมีการจับนะครับที่ร่มเกล้านะครับแต่บ่อนแห่งนี้ก็ยังสามารถที่จะเปิดอยู่ได้โดยไม่เกรงกลัวเลยก็แสดงว่าไม่ธรรมดาแน่ๆแล้ว
ครับ
ถือเป็นบ่อนคลาสสิกบ่อนเก่าแก่ของย่านนี้เลยไหม
ใช่ครับเป็นบ่อนเก่าแก่เพราะว่าเท่าที่ผมได้รับร้องเรียนมาก็ปี63แล้ว นะ3 ปีที่แล้วแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะเก่ากว่านั้นก็ได้
ครับ ก็หลังจากนี้ก็เป็นยังไงให้คุมตัวนักพนัน
หลังจากนี้เราก็จะคุมตัวนักพนันพร้อมของกลางทั้งหลายเนี่ยนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงนะครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ให้เขาช่วยสืบสวนสอบสวนขยายผลซึ่งไม่ยากนะครับอันนี้เราดูสัญญาเช่าดูสถานที่นะครับเป็นสถานที่ของใครนะครับแล้วก็เขาให้ใครเช่านะครับก็สามารถสืบสวนหาตัวได้
หมายค้นที่เราออกใช้เป็นชื่อเขา
ไม่ต้องใช้หมายค้นครับเป็นความผิดซึ่งหน้าเจ้าพนักงานเข้ามาพบเองเราส่งสายลับเข้ามานะครับ
เบื้องต้นเราประสานทางเจ้าของ สนุกเกอร์เก่าไว้ยังครับ
ยังครับเรายังไม่ทราบของใครเลยเดี๋ยวจะคุยกับผู้กำกับนะครับให้ทางตำรวจช่วยประสานให้
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านและผู้ใช้รถใช้ถนนรวมถึงในสื่อสังคมออนไลน์ ว่าโครงการก่อสร้างถนนสายอ่าวลึกพังงาในพื้นที่ตำบลมะรุ่ยอำเภอทับปุดจังหวัดพังงามีการก่อสร้างปรับปรุงพื้นผิวจราจรผ่านมานานหลายเดือนแต่ยังไม่แล้วเสร็จ และยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่เกษตรกรผู้ที่ใช้รถใช้ถนนรวมถึงแม่ค้าริมทางที่มีอยู่มากกว่า70ร้าน ทำให้ต้องหยุดขายของไปแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่ง ขณะที่สื่อสังคมออนไลน์ได้ลงภาพรถที่เสียหายจากการใช้ถนนเส้นนี้ บางคันล้อแม็กแตก ยางรถยนต์เสียหาย และรถติดโคลนซีเมนต์ที่ล้างออกได้ยาก ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่าเป็นถนนสายอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา บริเวณตั้งแต่สะพานปากลาว สี่แยกมะรุ่ย สถานีบริการน้ำมันเชล ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตร พบว่าสภาพถนนมีการปรับพื้นผิวตลอดทั้งเส้น ไม่มีเครื่องจักรทำงาน ไม่มีสัญญาณไฟ ป้ายแจ้งเตือนก่อสร้างมีน้อย มีแต่รถน้ำวิ่งพ่นน้ำกันฝุ่น มีเครื่องจักรจอดอยู่ข้างทาง2คันแต่ไม่มีการใช้งาน สภาพพื้นผิวขรุขระ มีรถใช้เส้นทางเป็นจำนวนมาก ตรวจสอบป้ายโครงการก่อสร้าง พบว่าเป็นโครงการก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ชื่อโครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลต์คอนกรีต สายบางทราย บ้านลาน ขนาดกว้าง 12 เมตร ยาว 3,510 เมตร เชื่อมต่อถนนสายอ่าวลึกกระบี่ 1 สาย เริ่มต้น 28 มีนา 2566 สิ้นสุดสัญญาวันที่ 23 กันยายน 2566 ระยะเวลา 180 วัน วงเงิน 23,610,000 บาท มีผู้รับเหมาเป็นบริษัทใหญ่จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี นางสุทธิสาชูวงศ์แม่ค้าขายข้าวหลามริมทาง กล่าวว่าถนนเส้นนี้สร้างมานานแต่ยังไม่เสร็จ ขายของยาก ซึ่งแต่เดิมมีคนขายข้าวหลามสองข้างทางมากกว่า 70 ร้านค้า แต่ตอนนี้เหลือไม่ถึง 20 ร้าน ยอดขายลดลงมากกว่าครึ่ง เพราะว่าการก่อสร้างทำให้จอดรถซื้อยาก ใช้ถนนลำบาก บางคนเจ็บป่วยจากฝุ่น จึงอยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รีบเร่งให้มีการก่อสร้างให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็ว ขณะที่ชาวบ้านอีกรายบอกว่า ทราบว่าเดิมถนนเส้นนี้เป็นของทางหลวงชนบทพังงา และได้ถ่ายโอนให้กับอบจ.พังงา และได้มีการขอให้มอบคืนให้กับทางหลวงชนบทพังงา เพราะทางหลวงชนบทกระบี่ได้ปรับปรุงเป็นถนนอย่างดีจากอำเภออ่าวลึก จนมาถึงรอยต่อระหว่างจังหวัดแล้ว ทางหลวงชนบทพังงาจึงต้องการเอากลับไปดูแลสร้างให้เหมือนกัน เชื่อมต่อระหว่าง2จังหวัด เพราะปัจจุบันได้เป็นถนนสายหลักของนักเดินทาง แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดอบจ.พังงาจึงไม่ส่งมอบคืนให้กับแขวงทางหลวงชนบทพังงา ซึ่งตอนนี้อยากจะขอให้ทางอบจ.พังงาเร่งรัดให้ผู้รับเหมาเข้ามาก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว อยากให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากไปกว่านี้บรรยากาศเมืองหาดใหญ่จากบริเวณจุดชมวิวเขาคอหงส์ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พบว่ายังคงถูกปกคลุมด้วยฝุ่นควัน PM 2.5 อย่างเห็นได้ชัด มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 28.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เนื่องจากขณะนี้พื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันจากไฟป่าในประเทศอินโดนีเซีย ส่งผลให้เกิดการสะสมตัวของฝุ่นมากขึ้น และคาดการณ์ว่าภาคใต้ยังคงได้รับผลกระทบฝุ่นควันอินโดนีเซียต่อเนื่องไปอีก 1-2 วัน ศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์ ทีฆสกุล ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมลพิษทางอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เปิดเผยว่าในรอบปี 2566 ศูนย์วิจัยเริ่มพบค่าเฉลี่ยของฝุ่นควันเมื่อช่วงวันที่ 12-18 กันยายน แต่ยังไม่เกินค่ามาตรฐาน และสถานการณ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับ กระทั่งล่าสุดพบค่าฝุ่น PM 2.5 อีกครั้ง เมื่อวันที่ 27 กันยายน จนถึงปัจจุบัน โดยมีปัจจัยมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดพาดผ่านประเทศไทย ส่งผลให้ค่าคุณภาพอากาศของภาคใต้อยู่ในเกณฑ์ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยคาดว่าในวันที่ 3-5 ตุลาคมนี้ สถานการณ์ฝุ่นควันจะเริ่มคลี่คลาย อย่างไรก็ตามคาดว่าพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันอินโดนีเซียอีกครั้งในวันที่ 7-9 ตุลาคมนี้ จึงขอให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้ง ส่วนประชาชนทั่วไปควรงดการเผาขยะ เผาหญ้า และไม่ควรจอดรถยนต์ติดเครื่องไว้เป็นเวลานาน
ครับหลังจากนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยนะครับถ้าดูจากพยากรณ์ของลมที่ นำเสนอไปเนี่ยนะครับเราพบว่าในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยลมจะเปลี่ยนทิศนะครับแล้วก็จะไม่พัดผ่านจากจุดที่มีการเผาไหม้เข้ามาประเทศไทยเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็น่าจะสะอาดนะครับหลังจากนั้นวันที่ 7 8 9 ก็จะมีลมเปลี่ยนทิศอีกนิดนึงนะครับก็จะผ่านจุดที่มีความร้อนนะครับที่เกิดการเผาไหม้เข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับแต่คาดว่าจะไม่เยอะมากนะครับก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับยังไม่ต้องน่าเป็นห่วงอะไรมากเท่าไหร่ครับ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
นางสาวปริยาพร ขจีรำทนายความ เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายไพฑูรย์งามมุก ผู้อำนวยการเขตห้วยขวาง กรณีพบมีการบุกรุกทางสาธารณะ ภายในซอยลาดพร้าว 48 แยก 3 โดยขอให้ตรวจสอบว่ามีการบุกรุก โดยมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ โดยนายไพฑูรย์งามมุกผู้อำนวยการเขตห้วยขวาง กล่าวว่าผู้ร้องเรียนได้นำหลักฐานเป็นภาพถ่ายทางอากาศของกรมแผนที่ทหาร และสำเนาเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยหนังสือคำร้องระบุว่าพบการบุกรุกทางสาธารณประโยชน์ ภายในซอยลาดพร้าว 48 แยก 3 แขวงสามเสนนอก เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร โดยมีการใช้ประโยชน์ประกอบธุรกิจบนพื้นที่สาธารณะ และเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง และตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่เขตเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ จึงส่งหนังสือร้องเรียนให้ทางผอ.เขตห้วยขวาง ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว ซึ่งเบื้องต้นทราบว่าผู้ถูกร้องเรียนประกอบธุรกิจซักอบรีด โดยมีการทำหนังสือขอเข้ามาในปี 2556 พร้อมยื่นแบบแปลนอาคารและโฉนดที่ดิน ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสำนักงานเขตห้วยขวาง ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว พบว่าเป็นที่ดินสาธารณะจริง โดยพบว่ามีการต่อเติมหลังคาบนพื้นที่สาธารณะ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่ชัดเจน เดิมทีทางสาธารณะดังกล่าว มีการใช้ร่วมกันมาก่อนหน้านี้ แต่ภายหลังมีการครอบครองปรปักษ์เป็นเจ้าของ และเมื่อตรวจพบทางภาครัฐก็ต้องเอาคืนมาเป็นสมบัติของแผ่นดินเหมือนเดิม ในส่วนของความผิดต้องแบ่งออกเป็น2ส่วน ถ้าไม่มีหนังสือให้ใช้ประโยชน์พื้นที่สาธารณะ ก็จะผิดในเรื่องบุกรุก และการต่อเติมสิ่งปลูกสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างไรก็ตามทางสำนักงานเขตห้วยขวาง จะส่งหนังสือให้ผู้ถูกร้องเรียนโต้แย้ง พร้อมกับแสดงเอกสารว่ามีการเช่าที่ดินดังกล่าวหรือไม่ภายในเวลา 15 วัน หากครบกำหนด ผู้ถูกร้องยังไม่แสดงเอกสารดังกล่าว ทางสำนักงานเขตห้วยขวาง ก็จะใช้อำนาจปิดประกาศและสั่งรื้อถอนตามกฎหมาย ส่วนเรื่องการตรวจสอบเจ้าหน้าที่นั้น ทางสำนักงานเขตห้วยขวางไม่ได้นิ่งนอนใจ และได้สั่งการตรวจสอบแล้ว ด้านนายธนายุแสงทวีสุข หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมอาคาร สำนักงานเขตห้วยขวาง ระบุว่าเบื้องต้นได้มีการลงพื้นที่เก็บข้อมูล เพื่อนำมาประกอบและตรวจสอบ ว่ามีการลุกล้ำทางสาธารณะมากน้อยเพียงใด เบื้องต้นทางผู้ประกอบการยินดีที่จะรื้อถอนในส่วนที่ลุกล้ำออกโดยทันที ขณะที่เจ้าของร้านซักรีดดังกล่าว ระบุว่าเบื้องต้นตนเองไม่ทราบว่าตรงนี้เป็นทางสาธารณะ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนสิ่งปลูกสร้าง หากลุกล้ำทางสาธารณะจริง ก็ยินดีที่จะรื้อถอนออกให้ตามที่เจ้าหน้าที่เขตแจ้งมาให้ทราบ
ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทางบกทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางรางเพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศและผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้นโดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียงและเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆรวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่งและเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนนสู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบังร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้าทั้งทางรถยนต์และรถไฟเพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค Thailand 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคตเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่าเทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบกทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลกเชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน